สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับพบกันในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนะครับ 2567 ให้เพื่อนๆดูเวลาตอนนี้นะครับ ทุ่มเศษๆเนาะ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีโกบอยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะครับพบกันในยามค่ำคืนนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็วันนี้ถามว่าทำไมพบกันตอนกลางคืนก็โกบอยเพิ่งกลับจากไซต์งานนะครับเมื่อเช้าก็ เคลียร์งานอยู่ที่สถานีเกือบครึ่งวันนะครับแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เจ้ายักษ์นิดหน่อยมีปัญหา แล้วก็เดินทางไปไซต์งานสระแก้ว ถึงหน้างานก็ เล่นเข้าไปบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามแล้วเคลียร์งานในไซต์เสร็จก็เดินทางกลับนะครับ วันนี้อยู่ที่สถานีก็อยู่เหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้า ล็อกกี้ให้เพื่อนๆดู เจ้า ล็อกสุดหล่อของเราวางลูกดัมเรียบร้อยนะจันบอยลีโอใส่แล้วคัสซีเทียมเสร็จจับ ตอนนี้คิวงานก็ถึงคิวของเจ้าล็อกแล้วพร้อมหล่อ เดี๋ยวมาดูกันด้านหน้านะครับ ใส่กันชนแล้วนะเพื่อนๆยังห่อไว้อยู่นะครับ ห่อไว้อยู่เป็นกันชนแต่งนะครับ ชุบใหม่แท้ ใหม่แท้ๆนะไม่ใช่ว่าเป็นของแท้นะเพื่อนๆแต่เป็นของใหม่ชุบของแต่งให้เพื่อนๆดูแบบนี้ดูทรงแบบนี้ด้านข้างนะครับ นี่เลย เจอกันในคืนวันนี้ปิดไฟด้านหน้านะเพื่อนๆนะครับวันนี้เราอยู่กับนี่เลย ช่างหนึ่งนะครับอยู่กับช่างหนึ่งจันบอยลีโอตะยงขี้เมา อยู่ที่สถานีกันวันนี้ทำการ แกะแบบเพ้นฝาท้ายนะเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ดู งานไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ช่างหนึ่งก็ฉายแล้วก็ลงเส้นนะให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับ ก็ไม่มีตังค์ซื้อติ๊กเกอร์นะเพื่อนๆทุกคนนะครับปกติต้องเป็นงานตัดติ๊กเกอร์อันนี้ช่างหนึ่ง ตัดมือเลยครับ ฉายแบบนี้วาดแล้วเดี๋ยวตัดดิบๆเลยนะแล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆทุกคน เนาะ ก็ หาตัวยากนิดนึงครับพอจะติดต่อกันได้พอจะได้คิวงานนะครับช่างเองก็งานเยอะ แต่ก็ ด้วยการที่ว่ารับปากโกบอยไว้แล้วนะครับก็ ลงมาทำให้ก่อนเหมือนกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับปากกันแล้วไม่ทิ้งกันเนาะเดี๋ยวมาไล่เรียงดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะครับ สำหรับ ลูกพ่วงก็อยู่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูลูกพ่วงก่อนเดี๋ยวดูการทำฝาท้ายด้วยกันนะครับ ลูกพ่วงก็ตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับของเสีย แกชื่อเสียอะไรนะผมจำไม่ได้ชัยภูมิที่ซื้อตัวแม่ไปนะ12ล้อ ก็ฝากให้โกบอยจัดการเรื่องลูกขายแล้วนะเพื่อนๆสภาพนี้โกบอยขายไปแล้วนะครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเสียแกมัดจำไว้ให้นะครับจากเมืองนอกเมืองนา ขึ้นเสาใส่คาดบน แล้วก็ใส่แผงเดี๋ยวตัวนี้เป็นแผงทึบนะจันยง แผงเชื่อมด้วยเนี่ย ไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเราเชื่อมเลย
พอได้ ไม่ต้องใส่ประทับใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องใส่บรรพับนี่นะเพื่อนๆปูพื้นใหม่นะลูกพ่วง2คันก็จริงแต่คัสซีสวยก็หลายคนได้เห็นแล้วเดี๋ยวโกบอยให้ดูด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูงานแกะติ๊กเกอร์ด้วยกัน นะครับมาดูว่าเป็นยังไงกัน นี่นะให้เพื่อนๆดูนี่แต่ยงขี้เมาขึ้นหมดแล้วนะเพื่อนๆ นะครับ เสียเจ้าของรถก็ดูไปด้วยเลยนะครับนัดกันไว้เดือนพฤศจิกาสงสัยก็น่าจะทันอยู่อะน่าจะนะเสีย คงไม่ผิดพลาดนะครับเอกสารก็ยังตามให้อยู่เลย ระแนงบนใส่ละเดี๋ยวปิดแก๊ปหลังนะครับ แล้วก็ เจ้าหัวป่า สีสันเริ่มมาแล้วครับใกล้เคียงแล้วช่างเอ็มเลิกงานไปแล้ววันนี้ นี่ครับ เจ้าหัวป่าก็ได้ซีกนะสวยไหมเพื่อนๆโกบอยว่าสีสวยนะนี่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวถ้าเสร็จโกบอยว่าโอ้โหสุดจัดอะลำนี้นะครับก็ลำนี้ไว้โกบอยขับเองนะเพื่อนๆทุกคนนะครับก็มีประจำกันแต่ละลำแล้วแล้วก็หัวลากอีก มาตามดูงานช่างหนึ่งกันดีกว่านะครับ นี่ครับ จันบอยแจมด้วย จันบอยงานถนัดครับ ทิ้งไว้นานนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นฝาท้ายของคันพี่โชคนะคันหนุมานเนาะครูบอยก็ไม่ได้ใส่มาตั้งแต่ ทำรถเสร็จนะครับเนื่องจากว่า มีข้อผิดพลาดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราก็มาเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆนะครับ ช่างหนึ่งมาแล้วไม่ได้มีแผงเดียวนะเดี๋ยวโกบอยเพ้นที่ท้ายรถน้ำด้วยนะครับเจ้าหัวสีชมพูของเรา นะครับ ก็มีที่ท้ายรถน้ำแล้วก็เดี๋ยวดูแอบดูท้ายเจ้าเงาะป่านิดนึงว่าให้ช่างหนึ่งวางอะไรให้ดีไหนๆก็มาแล้วหาตัวยากครับก็เลยต้องแบบมาแล้วต้องเอาให้อยู่ไว้หลายวันหน่อย
รอบตัวเลย
กี่วันนี่สองแผงกี่วัน
2 เดือน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวมาตามดูกัน
อันนี้แค่ประมาณนะ
ฝีมือช่างหนึ่ง
น่าจะเลย
เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมผลงานเลยดีไม่ดีเดี๋ยวติชมมาทางช่องโกบอยเลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าเดี๋ยวพอดูงานเสร็จนะคลิปนี้มันจะยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆโกบอยจะถ่ายทำให้ดูในคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว งานเสร็จแล้วโกบอยลงให้ดูอีกแล้วก็ติชมคอมเมนต์ได้หรือว่าใครสนใจบอกโกบอยขอเบอร์หน่อยอะไรแบบเนี้ย นี่นะถ้าถูกใจใครนะเพื่อนๆนะใครอยากใช้บริการติดต่อโกบอยได้เลย 0818646094 หรือไม่คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวโกบอยส่งเบอร์ช่างกลับไปให้แล้วติดต่อกันโดยตรงไม่ต้องผ่านโกบอยนะครับไม่มีบวกนอกบวกในครับคุยกันเองได้ เต็มที่ครับเรื่องราคาแต่อันดับแรกดูเรื่องฝีมือก่อน แต่โกบอยการันตีว่าใครที่ร่วมงานที่สถานีโกบอย 100% ครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน2แผงใช้เวลา1อาทิตย์7วันมีแถมอีกวันหนึ่งก็ประมาณ8วันนะเดี๋ยวแอบเก็บฝาท้ายเจ้าคันนี้เดี๋ยวโกบอยให้ดูนะครับช่างเอ็มบอกว่า พรุ่งนี้ส่งงานได้ โกบอยว่าไม่ทันแน่นอน <laughs> เพราะเพิ่งแลบน้ำเงินนะเพื่อนๆแลบน้ำเงินแลบเขียวแล้วก็ มีท้ายนิดหน่อยแต่ช่างเอ็มบอกว่าเอ้ยทันพรุ่งนี้ผมส่งงานเดี๋ยวรอดูกันครับว่า จะตามคำพูดไหมเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านนี้ ใกล้เคียงแล้วเหมือนกันเพื่อนๆนะครับอาจจะไม่ผิดพลาด รับประกันหล่อแน่นอนเดี๋ยวแอบเติมแถวๆนี้นะเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นช่องอย่างนี้เดี๋ยว ถามช่างหนึ่งดูว่าใส่อะไรดีแล้วมันจะสวยแต่ว่าแผงเนี้ยเด็ดแน่นอนเพราะว่าเป็นโลโก้ของโกบอยเองนะครับ ฝีมือการันตีได้แน่นอนเพื่อนๆนะครับอยู่ที่อู่หลายๆอู่หลายๆสถานีมาแล้วนะครับก็ดังๆทั้งนั้นนะครับ แต่ก็ แอบปิดชื่อสถานีคนอื่นไว้นะก็เอาที่สถานีโกบอยแล้วกันเดี๋ยวมาตามดูด้วยกันว่าเป็นยังไง วันนี้อยู่กัน ยาวๆเลยนะเพื่อนๆคลิปนี้เดี๋ยวทำให้ยาวๆนิดนึงนะครับก็เอาสัก คลิปนี้โกบอยให้ดูสัก25นาทีหรือครึ่งชั่วโมงดีไหมเพื่อนๆนะครับเพราะทุกคลิปก็อยู่15นาทีบ้างครึ่งชั่วโมงนั่ง หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับใครที่หารถใช้งานนะครับ10ล้อ2เพลาตอนนี้เหลือแค่เจ้าล็อกกี้ลำเดียวนะกำลังจะขึ้นข้อเกษตรเดี๋ยวดูว่าจันบอยวางข้อเกษตรแล้วหล่อแค่ไหน ถ้าใครถูกใจเดี๋ยวดูตอนวางข้อเกษตรเสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยกิ้งก้างโทรหาโกบอย ได้ที่เบอร์เดิมแหละที่โกบอยแจ้งไว้นะครับหลายๆคนก็ อาจจะมีเบอร์อยู่แล้วนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆนะครับไว้นิดนึงสำหรับดูคลิปวิดีโอของโกบอยเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับหรือว่าเพื่อเป็นสาระความรู้อะไรต่างๆก็ได้ครับยินดีนะครับแล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนที่กดติดตามไว้นะครับหมื่นฝ่าซับ เกือบๆน่าจะใกล้ๆ 20,000 แล้วนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามและแวะเวียนเข้ามาชมในช่องของโกบอยนะครับถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆ FC ให้การสนับสนุนนะครับการกดติดตาม การเข้ามาแวะชมนะครับมันก็กำลังใจมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากโกบอยบอกว่าช่องของโกบอยไม่มีการเปิดสร้างรายได้อย่างที่โกบอยแจ้งนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับตามดูไปด้วยกันเพื่อนๆ เดี๋ยวติดตามดูว่าตอนที่เราวาดเสร็จขอเวลาวาดอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ดูกันตลอดทั้งคืนนะครับที่จริงโกบอยอยากไลฟ์สดให้ดูนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนดูโกบอยไหม ตามต่อวันที่2ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับหลังจากที่เมื่อคืนดึกไปหน่อยนะโกบอยก็ ไม่ได้ถ่ายต่อนะครับวันนี้กลับมาจากสายงานครับตอนนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูเวลาวันที่2นะครับ นี่ 3 ทุ่มครับหลังจากที่กลับมาจากไซต์ก่อสร้างก็ ตอนนี้ช่างหนึ่ง เพ้นไปได้เยอะแล้วนะเพื่อนๆนะครับ โลโก้โกบอยด้านล่างเสร็จแล้ว เหลือที่เหลือก็เก็บงานแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เห็นกันเต็มๆว่า ออกมาเป็นยังไงนะครับก็เหลืออีกสัก 30% นะเพื่อนๆให้ดูใกล้ๆยังสวยขนาดนี้นะทุกคนนะ นี่ครับ เดี๋ยวต้องดูตอนไปอยู่ในรถนะทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีที่ เจ้าท้ายรถน้ำ อีกหนึ่งลำนะเพื่อนๆนะครับเจ้าหัวสีชมพู เป็นโลโก้ตัวเดียวกันเหมือนกัน สำหรับของที่สถานีโกบอยนะครับแล้วก็นู่นครับเจ้าเงาะป่า ช่างเอ็มตีไว้เกือบเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะครับ ช้าแต่สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าเขาโป๊บังโคลนไว้ถึงไหนละ บังโคลน นี่ครับทำการโป๊บังโคลนแล้วนะครับอาจจะช้านะเพื่อนๆแต่ว่า 100% นะสำหรับสถานีโกบอยสีรองพื้นก็อินบ็อกซี่ครับใช้อย่างดีสีโป๊ทินเนอร์สีอะไรพวกนี้ใช้อย่างดีหมดนะเพื่อนๆนะครับเราเน้น วัสดุที่ใช้แบบคงทนนะเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ได้ทำแค่ ผ่านๆไปนะครับ นี่ครับ สวยมากนะเพื่อนๆทุกคนโกบอยชอบมากเลยสีตองแบบนี้นะครับอันนี้ก็ มี ช่างเอ็มแกะไปให้ดูนิดนึงนะสำหรับแลบข้างบนนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็เนี่ยครับ ใช้ตัวเก่านะแล้วก็เคลือบนะครับลายตรงนี้โกบอยคงเดิมไว้นะเพื่อนๆทุกคนนะครับลายตัวนี้เป็นลายเก่าที่มากับรถนะ นี่ครับงานสีถ้ามี ร่มทำนะครับอยู่ใน สถานที่ที่มีหลังคามันก็จะสะดวกสบายนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวฝนนะครับไม่ต้องกลัวแดดเนาะก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าเงาะป่าเนี่ยเดี๋ยวดูฝาท้าย เนี่ยครับ ช่างเอ็มแลบสีละ ตัวนี้ก็ลงขาวแล้วนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูรวมๆไปด้วยกันเลยนะครับหลายๆลำที่สถานีแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวให้ดูเจ้าซูโม่กันนะครับของลูกค้าเมืองเลยรอดูคลิปต่อไปนะครับลูกค้าเมืองเลย ซูโม่ของท่านถึงไหนแล้วเดี๋ยวก็บอยให้ดูนะครับก็รอเจ้าเงาะป่าออกนะครับลูกค้าเมืองเลย เจ้าเงาะป่าออกก็ของลูกค้าก็ต่อเลยนะครับทำสีงานมันก็จะมีระบบอยู่นะครับแล้วก็เจ้ารถก๋วยเตี๋ยวก็ รอหัวครับครอบหัว ช่างไก่ให้ไวนะครับช่างไก่ ของคุณแม่ อุดรนะครับ เจ้า 3M นะครับเริ่มทำสีหัวแล้วนะครับคุณแม่เดี๋ยวโกบอยไป ถ่ายทำคลิปให้ดูนะครับ ตามทีละคลิปเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ดูรวมๆคลิปต่อไปก็ไปดูเจ้าซูโม่227คลิปต่อไปก็ไปดู 3M กันนะครับ ว่าเป็นยังไงสภาพถึงไหนแล้วทำออกมาเป็นยังไงบ้างสำหรับงานรีบิวที่สถานีโกบอยนะใครติดต่อให้รีวิวรถเก่านะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0818646094 นะครับยินดีให้คำปรึกษางานรีวิวรถเก่าทุกชนิดลูกพ่วงนะครับหรือว่า ดัดคัสซีอะไรขึ้นใหม่ทำหมดนะครับเพื่อนๆรับหมดทุกงานเนาะโทรกิ้งกลางมาสอบถามกันได้เรื่องราคาปรึกษาได้หรือว่าลูกค้าตั้งงบไว้ให้เราที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาคุยกันครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ งบต่ำนะเพื่อนๆทำได้เหมือนกันแต่งานออกมาก็ต้อง เอาตามที่ตกลงกันนะครับแต่ถ้าถามว่างบอยู่ในเกณฑ์ที่โกบอยทำถามว่าอยากได้แบบลำนี้ลำนี้อยู่ในงบที่เท่าไหร่ถามได้เลยครับเนาะโกบอยมีราคาเป็นที่ตั้งให้ทุกลำเนาะสำหรับเจ้า ล็อกกี้ก็ขึ้นกระบอกดำเรียบร้อยนะครับรอ พรุ่งนี้นะจันบอยลีโอก็จะถอยไปใส่กระบะดำข้อเกษตรนะครับของที่เรามีเนาะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับก็กลับมาก็ช่างก็ยังไม่เลิกนะครับช่างมีคิวงานรออยู่แล้ว ก็โดนลูกค้าตามแล้วนะครับ ก็แวะเวียนมาทำให้โกบอยก่อน ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ไม่ลืมกัน อย่างน้อยๆก็ได้ร่วมงานกันแล้วครับถึงจะเป็นงานแรกก็มาดูฝีไม้ลายมือกัน แล้วก็มาดูความจริงใจที่สถานีโกบอยเหมือนกัน ว่าที่เรามีให้เป็นยังไงนะครับ โกบอยบอกแล้วว่าที่สถานีเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น FC หรือเป็นลูกค้าหลายๆท่านที่อยากมาสถานีโกบอยนะครับก็ search เลยครับอู่พาโชคเจริญ Google Map ขึ้นเลยครับหาไม่ยาก ถ้าหาไม่เจอก็โทรสอบถามจันบอยลีโอได้เลยครับแชทไปหาได้เลยเนาะหรือโทรมาหาโกบอยก็ได้ยินดีบอกทางนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะเพื่อนๆเนาะวันนี้ไม่จบแน่นอนพรุ่งนี้มีต่อแน่นอน โดนไปหลายป๋องแล้ว วันนี้ลูกกระจอกหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีใครมาเลย เพราะวันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะเพื่อนทุกคนมีแต่โกบอยนะครับทำงานเองแล้วก็จันบอยลีโอก็ลงมาทำช่วงบ่ายๆวันหยุดของน้อง หลายๆคนก็เลิกงานกันไปหมดแล้วเพราะเวลาค่อนข้าง เป็นเวลาพักผ่อนแล้วนะ เหลือแต่โกบอยแหละครับ
ยังไม่ได้พักอะ
ออกเช้ากลับดึก
ยังไม่ได้พักอะเขาเลยโกบอยเนี่ย
นะเป็นเท่าแก่เขาก็ต้องไปแบบนี้แหละ อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวตามกันต่อพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวรอบเช้าพรุ่งนี้โกบอยไปใช้งานสายเดี๋ยวโกบอยกลับเข้ามาเก็บ รีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามกันตอนเช้าครับว่าถึงไหนเดี๋ยวรอดูตอนเช้า ตามกันต่อในตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกคนหลังจาก เมื่อคืนเนาะโกบอยถ่ายแล้วก็หยุดไว้นะครับมาตามดูกันต่อตอนเช้าว่าถึงไหนแล้ว นี่ครับย้ายสถานที่มาทำอยู่อีกมุมหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับทำอีกมุมหนึ่งเพราะว่าด้านในก็ มีงานหลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะติดกันไปหมด ใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆวันนี้ช่างหนึ่งบอกว่าจบใช่ไหมช่าง วันนี้ต้องจบแผงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเพื่อจะขึ้นแผงอีกแผงหนึ่งเพราะว่าช่างหนึ่งมีงานต่อ นี่ครับเดี๋ยวรอดูกันตอนจบเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะครับ นี่ครับจันบอยลีโอกำลัง วัดระยะ วางดัมแล้วนะทุกคนนะครับเจ้า ล็อกกี้ สุดหล่อของเรา วางข้อเกษตรนะครับ นี่ไล่เลียง พร้อมขึ้นดำแล้วครับทุกคนเนาะตอนเช้า เจ้าหัวป่าก็วันนี้จบครับ ระบบสีจบวันนี้ ตันยงกับ น้องพีเองก็ นี่ครับไล่แต่งอุปกรณ์ เจ้าตัวลูก ครับให้ดูทุกๆมุมทุกๆงานของสถานีนะเพื่อนๆนะครับ รวมกันไปหมดเลย อันนี้จันยงขึ้นไปเยอะแล้วนะทุกคนนะครับเดี๋ยวก็บอยต้องออกไปซื้อแผงข้าง ยังไม่ได้แผงข้างมานะเก็บรายละเอียดงานให้หมดก่อนนะครับไปดู ด้านหน้าด้านหน้าก็ใส่เต็มแล้วนะทุกคน แบบนี้นะครับ พร้อมเดินเหล็กแผ่นแล้ว นะครับพื้นสวยๆงานเชื่อมก็เนี่ยแหละครับ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับงานเชื่อม เราเชื่อมเต็มนะทุกคนนะครับไม่ได้แตกแล้วใช้สีโป๊นะครับเชื่อมเต็มเลยนะครับ วิธีการทำงานที่สถานีตรงนี้ก็เว้นตะเข็บนะครับเพื่อ ใส่แผงข้างเนาะ อย่างอื่นก็ ประมาณนี้แหละครับเจ้าลูกพ่วงตัวนี้เห็นเสียแกแจ้งผมว่า ให้เปลี่ยนแหนบด้วยนะแหนบตัวไหนหักเดี๋ยวจัดการไล่เรียงดูให้ครับเสียเนาะเดี๋ยวไล่ระบบเช็คระบบให้ใหม่นะครับพร้อมทำสีก็ใช้เวลาอีก3 วัน จันยงขึ้นอีก3 วันของจันบอยก็วางดัมอีก2 วันนะครับระบบดัมอีก2 วันเหมือนกัน ไล่เรียงให้เหลือน้อยที่สุดครับ ตอนนี้ ใครที่หารถใช้ก็โทรสอบถามโกบอยได้นะเพื่อนๆทุกคนมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอามาทำไม่ทัน ก็ต้องไล่เรียงทำไป ทีละลำแหละครับ
ตัวที่เราไปลองมันก็ ลองขา
เดี๋ยวพาดูกระบะนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่งไว้สวยด้วยอาจารย์ยง แต่งไว้สวย เนี่ยปิดหน้าปิดตาเอาโอ้โหตายไปจับที่ร้อนอีก ไปครับเดี๋ยวโกบอยพาดูกระบะ พร้อมขึ้นแล้วนะเพื่อนๆนะครับอาจารย์บอยลีโอแกตัดไปแล้ว เจาะช่องวางลูกดำไปแล้วเนี่ยครับข้อเกษตร แน่นอนครับ ไม่ผิดพลาดแน่นอนนะครับใบนี้แน่ๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่าถามว่าทำไมบอกไม่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวให้ดูโกบอยเจาะไปแล้วอ่ะ แล้วก็ ใช้ลอก5 ตันสาวนะเพื่อนๆทุกคนครับอาจารย์บอยลีโออ๋อแกขึ้น ตัวรองไว้ละด้านหลัง โกบอยให้ดูด้านล่าง เดี๋ยวดูอาจารย์บอยแกเจาะไว้นะ อ่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยครับ เจาะแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัดออกแล้วตัวนี้ เนี่ยครับ เดิมทีมันไม่ใช่ดำนะเพื่อนๆนะครับแต่ว่ากระทงมันเป็นกระทงดำแล้วพร้อมที่จะขึ้นอลูมิเนียมสวยๆแผงข้างสวยๆลำนี้นะใครได้ไปนะ สุดคุ้มเลยโกบอยบอกเลยนะครับเจ้าล็อกกี้นะ สุดคุ้มเลยกระบะสวยๆแบบเนี้ยดำข้อเกษตรขายไม่ได้ก็ใช้เหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวที่สถานี เอาให้ครบทีมนะครับ 4-5 ลำครบไปเลยหัวลากก็กำลังตามมาครับ นู้นนะอยู่ไกลๆจอดอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะเพื่อนๆนะครับ พี่โชคก็มาอยู่นี่นะครับ นี่ครับข้อเกษตรสวยแน่นอนเจ้าล็อกลำนี้เนาะ ก็อยู่กันประมาณนี้เนาะเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่องของโกบอยช่องน้องใหม่นะครับสำหรับรถบรรทุกรีบิวหรือใครต้องการให้โกบอยรีบิวกระบะลูกพ่วงหรืออะไรก็ลองโทรมาสอบถามกันดูนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆคนเหมือนเช่นเดิมครับที่แวะเวียนมาชมในช่องของโกบอยนะครับก็ขียาวาจาใดไม่เหมาะสม โกบอยและทีมงานขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ทุกครั้งที่โกบอยมาถ่ายทำ คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับรู้สึกมีความสุขทุกๆครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้โกบอยและทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม